สวัสดีครับมาดูรอบเย็นอีกสักชุดหนึ่งนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จหลัง รูปเหมือนหลวงปู่สีนะครับ สมเด็จหลังรูปหลวงปู่สี อันนี้เป็นยันสามแถวนะครับ ปี19สภาพสวยแชมป์อีกแล้วนะครับ ชั่วโมงนี้ราคาหลวงปู่สีนะครับด้วยประสบการณ์นะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ พระออกแบบมาด้วยสวยงดงามนะครับ คราบฝ้าคราบรานี่คือธรรมชาตินะของพระเนื้อผงนะครับความเก่านะครับให้เรา ตัดสินใจง่ายนะครับว่าพระแท้นะครับ ตัดสินใจดูพระง่ายง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยรอยตัดเป็น รอยเท้าปูนะเป็นขุยๆนะครับ พระสวยงามเลยนะขาวบัวเลยขาวบ้งเลย อยู่ในซีลนะครับ ไม่อยากแกะออกมานะนี่ เอาไวๆนะครับ เอาสวยๆแบบนี้นะ ขอ 3,200 บาทนะครับ หลวงปู่สีทันตัวนะครับ ปี 19 3,200 บาท สมเด็จหลวงปู่สี พระแก้วมรกตนะครับ ปี 2475 พิธีใหญ่ หลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อจง หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ หลวงพ่อพิงวัดบางประกอบนะครับ หลวงพ่อสดปากน้ำนะเยอะแยะมากมายนะครับ เป็น พิธีใหญ่นะครับ แล้วก็ สมโภช กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ150 ปีนะครับ มาพร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะครับ 2475 นะ สุดยอดประสบการณ์และ ตอนนี้หายากมากนะครับ เลี่ยมทองใช้ได้เลยนะครับ เหรียญพระ แก้วมรกตนะครับ วัดพระศรี2475 นะครับ นี่พระสวยๆคมๆเลยนะครับ ผิวหิ้งนะครับ ด้านหลังนะครับ ขอบสวยๆ พระเก่านะครับ พิธีใหญ่ ผิวไฟยังเห็นนะผิวไฟยังเห็นอยู่ สวยนะครับ เกจิแห่งยุคเลยนะครับปลุกเสก2475นะครับดูความคมผ่านมา100 กว่าปีนะครับพระยังสวยอยู่เลยนะครับถึงไหมเนี่ย6675อ้อไม่ถึง5 90 90นี่นะเอา พร้อมบัตรประกันพระแท้นะครับพร้อมบัตรประกันพระแท้เอา 3,000 บาทนะครับ ราคานี้ ขนมเลยนะครับ 3,000 บาท พระแก้วมรกตวัดพระศรีนะครับ2475 3,000 บาท เต่ามหาลาภหลวงพ่อหลิวนะครับ เต่ามหาลาภไม่ใช่เต่าเหรียญมหาลาภหลวงพ่อหลิว89นะครับ ผิวลุ้งเอา700 บาท 64หนุมานนะครับ700 บาท64หลังหนุมาน700 บาทปี64นะครับ พระสวยจมูกโด่ง หนุมานปี64เอา700 บาท ปี65วันนั้นใครถามไม่มีนะวันนี้มาแล้วนะครับเอา900 บาทราคาเดิมนะครับ ก่อนราคาจะขึ้นไปมากกว่านี้นะครับพระสวย คัดมาแล้วนะครับจมูกโด่งๆ65หนุมานหลังสายฝนนะครับ900 บาทครับ ชุดหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ไปบุกมาอีกหนึ่งชุดนะครับ ได้เหรียญกลมมานะครับหลังจีวรเกศาหลวงพ่อด้วยนะครับ1 องค์นะ แล้วก็เหรียญอีก4 เหรียญนะครับเหรียญอีก4 เหรียญ นี่นะ ทั้งหมด5 เหรียญเนี่ยเอา700 บาทนะครับ5 เหรียญเนี่ยเอา700 บาททันตัวทุกเหรียญนะครับ เอา700 บาทหลวงพ่อเพี้ยนแบ่งๆกันไปนะครับใครปิดก่อนก็ ให้ท่านนั้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ